สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ คุณลักษณะของสายไวรัสกันบ้างนะครับ สายไวรัสเนี่ยเป็นดิจิมอนสายยอดนิยมมากๆ เรียกได้ว่ามีมากมายในเกมนี้เลย แล้วยังเป็นสายที่จำเป็นมากๆ เพราะว่า สายไวรัสจะชนะทาง Data เป็นหลักนะครับ เรามาดูกันว่าการเก็บคุณลักษณะสายไวรัสเนี่ยเขาเก็บกันยังไงบ้าง แล้วก็ธาตุของเขาเนี่ยจะเก็บเพิ่มขึ้นยังไง อย่างที่บอกไป นะครับสาย Data ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ไปดูมาแล้วนะครับ ก็จะมีการเก็บอีกแบบหนึ่งแต่สายไวรัสก็จะเก็บในแบบมาตรฐานทั่วไปของเขานะครับ โดย คุณลักษณะที่เราจะดูเนี่ยเราจะมาดูตรงลูกแก้ว 2 ลูกนี้นะครับ ไวรัสที่มีอยู่ตอนนี้ยัง 0% อยู่นะครับ แล้วก็ความมืดยัง 0% โดยที่เราจะเก็บได้เราต้องไปตีมอน ที่ชนะทาง เขานะครับ คือเราต้องชนะทางเขา เช่นเราสายไวรัสใช่ไหม เราต้องไปตีมอนชนะทางก็คือสาย Data ฉะนั้นเราหาเลยดิจิมอนสาย Data ตัวไหนที่เราจะตีได้ โดยเงื่อนไขของเขาคือ การที่เราจะไปตีมอนแล้วมันค่ามันขึ้นเนี่ย มอนที่เราตีจะต้อง เลเวลไม่เกินกว่าเรามากนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปตีมอนเวลต่ำอย่างเช่น 50-60 อย่างเงี้ย แล้วโดยที่เราเลเวล100อย่างเงี้ย มันทำให้ค่าไม่ขึ้นนะครับ ทางที่ดี safe สุดทุกคนตีมอนที่เลเวลมากกว่าตัวเอง หรือใกล้เคียงตัวเองมากที่สุดนะครับ โดยที่ map มินาโตะ map นี้เนี่ยก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่า มันเหมาะกับดิจิมอนที่เวล100แล้วก็สามารถเก็บได้ง่ายเนื่องจากดิจิมอนตีตายได้ไวนั่นเองเลือดมันน้อยนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเวลด้วย คือถ้าทุกคนมาเวลที่ map นี้เนี่ยก็เวลไปแล้วเก็บคุณลักษณะไปได้นะครับ เราก็เล็งหาเลยสาย Data ตัวไหนนะครับ ก็จะมีไฟบีมอน แล้วก็ มี ตืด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  แม่มดวิชมอนก็อยู่บริเวณตรงนี้ ฉะนั้นเองเราก็แค่ตีมอนไป งั้นเราลองมาดูกันเลย ถ้าเราตีมอนไปเนี่ย มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นไหมนะครับเราลองตีตัวนี้ เอาตีไม่โดน การเวลที่แบบนี้ง่ายๆ ทุกคนต้อง skill นะ เรามาดูกันขึ้นไหมครับ ยังไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าค่าปีศาจมีการสุ่มขึ้นมาแล้วจาก 0% เป็น 0.45 นะครับ งั้นเราลองตีอีกทีหนึ่ง เวลาทุกคนตีก็ skill ไปเต็มที่เลย นะครับ อย่าลืมกด booster อะไรเต็มที่ด้วยนะครับตายแล้วมาดูกัน 0.45 อันนี้ 0.3 มาขึ้นด้านนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็ตีมอนไปเรื่อยๆเลยจนมันเต็มนะครับ ถ้ามันเต็มมันจะมีเสียงติ้งแสดงว่าเต็มแล้วนะครับ โดยถ้าเราตีไปแล้วมันเต็มอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันก็ จะทยอยขึ้นตามนะครับนั้นฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบจะทำยังไงให้อีกฝั่งหนึ่งขึ้น ตีไปเรื่อยๆพอนะครับ โดยที่เราเล็งก็คือเล็งเลเวลที่มากกว่าเราก็ได้อ่ะผมเวล100 อันนี้เนี่ยก็จะเน้นตีกันเน้นตีไปแบบยาวๆเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องอันนี้ ทุกคนห่วงเรื่องการเวลไป เดี๋ยวไอ้การเก็บคุณลักษณะเนี่ย เดี๋ยวมันจะ เพิ่มเต็มโดยที่เราไม่รู้ตัวเองนะครับเห็นป่ะตอนนี้ผม 0.5 แล้วนะครับ แค่นี้เอง เทคนิคง่ายๆ โดยสายวัคซีนกับไวรัส ผมบอกทุกคนเลยว่าสายวัคซีนกับไวรัสเนี่ย ทำคล้ายกันนะครับทำคล้ายกันเลยนะครับ โดยถ้าเป็นสายวัคซีนผมลองดูสายวัคซีนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีการเก็บคุณลักษณะวัคซีนเต็ม 100% ไปแล้ว แต่จะเห็นได้ว่าธาตุแสงของเขายัง 19 กว่าเอง เห็นป่ะ มันยังไม่เต็ม ถ้าเราอยากให้มันเต็ม อยากให้ skill เราแรงขึ้น โดยใช้ธาตุแสงเนี่ย เราก็ต้องทำให้เขาเต็มนะครับ โดยเราก็จะไปตีมอนสายที่เราชนะทาง ซึ่งนั่นก็คือไวรัสนั่นเอง โดยเลเวลที่เราไปตีเนี่ยอาจจะไม่ได้มากกว่าเรานะ แต่ว่าใกล้เคียงกัน งั้นเรามาดูว่ามันเพิ่มจริงไหมนะครับ 19.16 นะ เราลองตีนะครับ เราลอง skill ไปเลย ทีเดียวตาย 19.16 ตอนนี้เป็น 19.55 แล้วนะครับ เราก็แค่ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับเห็นมันรอ20 แล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดูลักษณะการขึ้นเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เราลองดูต่อนะครับ ดูต่อนะครับตอนนี้ 20.3 นะครับ 20.5 แล้วนะครับ แบบนี้แหละทุกคน เราสามารถทำแบบนี้ให้มันเต็ม เต็มแล้วก็อย่าลืมไม่ต้องกดออกมานะ เต็มแล้วก็เต็มไปเลย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรา damage ตอน late game ได้แบบสุดๆนะครับ สุดๆเลยนะครับ แล้วนอกจากสายวัคซีนไวรัสแล้วยังมีอีกสายหนึ่งซึ่งเป็นสายที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ สายนั้นก็คือสาย UN นั่นเอง UN เนี่ยเป็นสาย unknown ซึ่งไม่มีการระบุธาตุที่แน่ชัด ไม่มีการระบุสายที่แน่ชัด แต่เขาจะชนะทางทุกทางเลยนะครับ โดยดิจิมอนที่เป็นสาย UN ก็จะมี ไม่กี่ตัว นะครับ อาจจะเป็นพวกอโพคาลิมอน อามาเกมอน หรือโอดิเนมอน อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวผมปวดไอ้นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเลือดมันน้อย เห็นไหมครับ สาย UN มันจะเป็น UN กับ ธาตุต่างๆ อันนี้เป็น UN ความมืด ทีนี้การเก็บ UN ก็เหมือนกันนะครับ ขอแค่เราตีมอนชนะทาง ซึ่งการชนะทางของ UN ก็คือตีได้ทุกตัว ทุกคนตีได้ทุกตัวเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองดู 78.89 นะครับเรามาดูกัน 78.89 79 แล้วเห็นไหมครับ คือเราชนะทางเขาตีได้ทุกตัวเลยนะครับ 79.6 แล้วเห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว เวลผมขึ้นด้วยเห็นปะ จะบอกว่า map นี้ก็เป็น map สำหรับการเวลอีกเช่นกันนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาเวลได้ แต่มันมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะครับ UN เนี่ยเป็นสายที่เขาได้เปรียบก็จริง แต่จะสังเกตได้ว่า มันจะมี UN บางชนิด ซึ่งมันจะไม่สามารถเต็ม 100% ได้ ไม่ว่าจะเป็นอโพคาลิมอน อามาเกมอน ไอ้จำพวกนี้เนี่ย มันไม่สามารถเต็ม 100% ได้ เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดของเขานะครับ ถ้ามันเต็ม 100% อ่ะ มันอาจจะโกงไป เขาเลยให้มันลดลงมาหน่อย มันก็ลดลงมาเหลือ 75 ซึ่งการเก็บได้ 75 ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเต็มแล้วนะ เหลือแค่เก็บความมืดเท่านั้นเอง บางตัวอาจจะได้ 55 บางตัวมี 100% ก็มี ซึ่งนั่นก็คือ OD Demon นะครับ นั่นแหละ ไอตัว 100% แสดงว่ามันดีมากๆ ถ้ามันเต็ม 100% สามารถทำ damage ได้เต็มที่ เพราะว่าชนะทางได้ทุกทางเลยนะครับ แค่นี้เอง เราก็เก็บไปเรื่อยๆ โดย ถ้ารู้สึกว่า map นี้เนี่ยเราไม่ขึ้นแล้วทุกคน ถ้ารู้สึกว่า map นี้เราไม่ขึ้น เราเลเวลอาจจะเก็บช้าไป เราอาจจะเลเวล 120 แล้ว เราก็ต้องไปตีมอน ที่เลเวล 120 บวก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 ในการเก็บแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือเน้นให้เราตีดิจิมอนที่มากกว่าเราอ่ะจะดีที่สุดนะครับ เอาล่ะสำหรับการเก็บคุณลักษณะเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยก็เก็บตามดิจิมอนที่ทุกคนชื่นชอบ แล้วก็ต้อง เก็บนะ ถือว่าสำคัญมากๆเลยส่วนหนึ่งคือถ้าไม่เก็บเนี่ย damage เราหายนะครับ เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ bye bye เทคนิคพิเศษการเก็บ buff นะครับ เรามี item ที่ช่วยการเก็บให้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ซึ่ง item นั้นก็คือ Attribute EXP Booster นะครับ ซึ่งมันจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกัน อาจจะมี 1 วัน 7 วัน 15 วัน 30 วันอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ว่าทุกคนจะซื้อมาที่เท่าไหร่ หรือจะลงดันแล้วกดเกลือได้มาก็ได้ เพราะว่าของมันอันนี้เนี่ย มันหาง่ายมากนะครับ ก็ถ้าได้มา ก็กดใช้ไปเลย ลักษณะการกดใช้เนี่ยมันจะขึ้น buff ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Attribute XP Booster มันก็จะมีระยะเวลาบอกแล้วก็เพิ่มมาให้อีก 50% นะครับนั่นก็ กดไว้ดีกว่าไม่กดนะครับ มันจะได้เพิ่มเร็วๆนะครับ โอเค บ๊ายบาย